กราบสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง TV มินิไบค์นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาถอดท้ายเจ้า R7 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงนะครับเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวแต่งซื้อมา150 บาทนะครับ ถอดให้มันได้ก่อนดีกว่าเขาว่ามันถอดยากผมก็ดูในคลิปละค่อนข้างอธิบายยากนะเดี๋ยวเราจะมาถอดท้าย R7 ดีกว่าว่าถอดออกไปแล้วมันจะดูดีไหมนะฮะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนผมถอดเลยแล้วกัน ว่ามันจะเสร็จไหมดีกว่านะฮะแต่ฟังจากรุ่นพี่ที่อธิบายฟังแล้วค่อนข้างยากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want.
เรามีปัญหานิดหน่อยนะฮะ ผมถอดเบาะมา น็อตตัวนี้มี ตัวเดียวนะ เมื่อกี้ผมก็เนี่ยน่าจะเห็นผมเดินไปอยู่พอถอดออกปุ๊บมันมีตัวเดียวนะ เนี่ย ไม่มีน็อตอีกเลย ผมไม่ทราบว่า เป็นที่ศูนย์หรือเปล่านะครับหรือว่ามันหลุดออกเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ถ้าช่างใส่ไม่ครบก็ฝากถึงช่างนะเพราะผมยังไม่เคยถอดนะฮะ ยังไม่เคยถอดนะมีล่าสุดคือช่างถอดให้ผมเองฮะ อ๋อใช่ช่างถอดให้ผมล่าสุดเพราะว่าช่างจะเอาอันนี้นะครับมันจะมีคู่มืออยู่ใต้นี้นะครับ ช่างใส่ผมตัวเดียวหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงฝากถึงช่างด้วยนะครับ ทำรถผมหายตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวครับผมก็ได้โทรถามช่างแล้ว ก็เดี๋ยวช่างให้เข้าไปเอา ที่นั่นแหละที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะ อาจจะลืมก็ได้มันอาจจะมีลืมกันบ้างนะพลาดกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นไรนะผมไม่ได้ว่าอะไร ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเอาใหม่เดี๋ยวเราถอดท้ายกันต่อนะ
In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we're unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity.
We are unity. Although the rain might pour, the thunder starts to roar. The lightning wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. We are unity.
ตอนนี้เราก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ มันโล่งกันแหละเดี๋ยวเราดูท้ายกันว่า R7 มีอะไรบ้าง นี่ครับกล่องก็ต้องเอาออกนะมันอยู่ใต้กล่องทุกอย่างอยู่ใต้กล่องหมดเลยนะ ชุดสายไฟอะไรนะอยู่ใต้กล่อง หมดเลยนะครับ แต่ ประเด็นคือ ปลั๊กไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็น อย่างเงี้ยนะแล้วก็สายนี้นะครับ เราน่าจะได้แบบ แปลงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก่อนนะครับเพราะว่า ผมดูแล้ว น่าจะ อาจจะต้องตัดแต่ว่าเราจะไม่ตัดนะครับเราจะยังไม่ใส่ก่อนก็ได้หรือว่าเราจะ ทำเข็มแทงไว้ที่นี่เลยก็ได้นะมันน่าจะมีวิธีใส่ครับ ไม่อยากตัดสายครับมันต้องมีวิธีใส่แล้วแหละ เดี๋ยวเรา ทำอย่างอื่นก่อนนะครับ ตอนนี้เรา งุมงงวยงวยจนได้ แผ่นปิดท้ายแล้วนะครับก็ เราจะใช้ผมจะใช้เป็นแผ่นท้ายสั้นเก่านะครับพอดีไปให้ช่างตัดมา งบน้อยนะ เดี๋ยวอันนี้ขันไม่ตรงด้วยก็ประมาณนี้แหละเราประมาณเนี้ยเป็นท้ายสั้นเก่าเดี๋ยวขันใหม่ขันไม่ตรง ก็ เชื่อมน่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จดีกว่า หลังจากที่งุมๆนานๆนะ นี่ก็เป็นเศษซาก ของอะไรนะ สุดท้ายแล้วผมก็ได้ตัดนะครับแต่ว่าเราเหลือไว้เยอะเหลือเผื่อไว้เพื่อจะ เอาไว้ใส่คืนนะครับเวลาเราเลิกใช้ เราก็ใส่คืนได้นะครับ ก็เนี่ยตัดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่คืนได้ครับผมกะไว้แล้ว ไม่เสียหาย โอ้ ก็ส่วนตัวนี้เราก็ต่อเลยนะอันนี้เราลองเสียบดูว่ามันจะชนอะไรไหมนะ เดี๋ยวเราดูไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ผมเอาท้ายสั้นเก่านะ ยอมตัดทิ้งแม่งเลยก็คือ ก็ตัวเนี้ยเอาฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเหล็กปิดรูตรงเนี้ยนะมันจะมีรูตรงนี้ก็ปิดแล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดแล้วตัวนี้เป็นล็อกไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เป็นสองอันชิดๆกันหน่อยแต่ว่า มันก็ดีกว่าไม่มีนะดีกว่าไม่มี ครับเดี๋ยว จะเปิดให้ดูนะครับ เปิดไฟผ่าหมากก็ได้ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็โอเคอยู่นะครับ สว่างสว่างมากเลยนะพูดถึงไฟเลี้ยวมันโคตรสว่างเลยล่ะ เนี่ย มันสว่างดูข้างหน้า เนี่ยมันสว่างมากๆครับแต่ว่า มันก็คงมองไม่ดีเท่าของเดิมนะครับท้ายสั้นเนาะ เดี๋ยวอนาคตเราจะทำเป็นเหล็กแยกออกมาเพราะว่าเราจะใส่แค่ไฟเลี้ยวก่อนนะมันคงไม่ได้ป้ายทะเบียนง่าย แต่เราอยากใส่ท้ายสั้นนะครับอยากให้มันปลอดภัยด้วยเนาะอย่างน้อยก็มีไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราทำเสร็จมาดูกันอีกทีครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปทำงานละ แต่ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน มันก็เห็นอยู่นะนี่ไฟผ่าหมากนะไฟผ่าหมากเดี๋ยวเราจะดู ซ้ายนะ ซ้าย พูดถึงว่ามันมองดีไหมมันสู้ของเดิมไม่ได้หรอมันมองไม่ออกหรอกว่าซ้ายหรือขวาแต่ว่าก็อย่างน้อยเราก็จับทิศทางได้นะ จับทิศทางได้ว่าหนึ่งซ้ายหนึ่งขวานะ ก็ ลองไปคิดดูแล้วกันว่ามันเหมือนไหมแล้วแต่คนนะบางคนก็บอกว่าไม่บางคนก็บอกว่าได้นะ แต่ถามว่าสว่างไหมมันก็สว่างนะสว่างมากเลยล่ะ เนี่ยดูข้างหลังนู่นนะ มันเนี่ยสว่างสว่างสว่างกว่าเดิมอีกนะ คนใช้ไฟเลี้ยวตัวนี้น่าจะรู้นะ คือสว่างอันเดิมแน่นอนนะ เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้เลยนะผมเอาท้ายสั้นเดิมนะ ท้ายสั้นเดิมก็ไปตัดแล้วก็ มันก็มีรูผมก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาติดแล้วก็เอาตัวนี้ล็อก ยึดนะครับแต่มันก็น่าจะกันตรงนี้ไม่ได้เนาะเราต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้จะ work กว่า ก็ประมาณนี้นะผมที่ผมว่าเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาตรงนี้ แล้วก็ล็อกกับตรงนี้น่าจะอยู่กว่าเนาะผมว่านี่ล็อกกับ2ชิ้นนี้น่าจะสวยกว่า แต่หลักเราก็ใส่ไฟเลี้ยวไป แก้ขัดไปนะผมก็ประมาณนี้แหละก็ถ้าชอบไปกดไลค์ถูกใจกดแชร์ท่านแกกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย